ก็ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มาพบกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยวันนี้มาเจอกันในช่วงเช้าชั่วโมงแรกเลยในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ทบทวนชั่วโมงที่แล้วนิดนึงนะครับ ทบทวนชั่วโมงที่แล้วนิดนึง ครูตั๊กจะทบทวนในเรื่องที่นักเรียนทำมานะครับนะ ปัญหาที่ตรวจพบนั่นก็คือทำผิด ไม่เยอะหรอกผิดนิดนึง ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ห้อง2ห้องหนึ่งอ่ะถูกเกือบหมด นะครับ ห้อง2จะมีผิดอยู่ ก็คือใน ไหนอ่ะ ในข้อที่ 7ที่8นะครับ ในข้อที่7ที่8อ่ะเดี๋ยวแชร์ภาพให้ดูนะครับ เนาะ ในเรื่องของภาระงานนะครับ ภาระงานครูตั๊กก็จะพยายามสั่งให้น้อยที่สุดแหละนะ แต่ว่า มันจะไม่สั่งเลยก็ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องมีคะแนนเพราะครูตั๊กก็เก็บคะแนนทุกชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ หนูก็พยายามต้องส่งงานด้วย นะ ไม่ใช่ว่าส่งก่อนเข้าห้องเรียน ไม่ใช่ว่าเนี่ยกำลังจะเข้าเรียนครูตั๊กเช็คงานก่อนเข้าห้องเรียนนะครับนะใครไม่ส่งก็ถือว่าก็เหมือนเราเรียนประจำปกติในห้องเรียนแหละนะครับ ใครไม่ส่งงาน ก็จะเสียสิทธิ์ไปแค่นั้นเองนะส่วนคนที่ส่งแล้วนะครับนะ ก็ไม่ต้องห่วงว่าไม่มีคะแนนมีคะแนนแน่นอนครับนะ ถึงแม้ว่าจะทำงานแล้วผิดก็มีคะแนนครับนะคุณตั๊กไม่ใจร้ายขนาดนั้น ครับอ่ะมาดู วันนี้มองเห็นไหมเนี่ยมองเห็นหรือยังชัดเจนไหมชัดเจนบอกด้วย ไม่มีใครตอบสักคน โอเคอ่ะมาดูครับ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของโจทย์ปัญหาครับทีนี้นะเนื้อหาค่อนข้างที่ยากนิดนึงนะครับ เรื่องโจทย์ปัญหาหนึ่งโจทย์ปัญหาเราจะต้องใช้รูปแบบวิธีการคิดแบบ4ขั้นตอนนะครับ วิเคราะห์โจทย์นะครับ วิเคราะห์โจทย์เสร็จแล้ววิธีคิดนะต้องรู้จักว่าต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ว่าโจทย์มันถามหาอะไร โจทย์มันต้องการอะไรนะครับ แค่โจทย์ปัญหาปกติเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้ว แต่วันนี้มันเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเศษส่วน ซึ่งเราก็จะนำ ความรู้ที่เราเรียนมานะครับ ในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนที่เราเรียนมาแล้วเมื่อหลาย ๆ ชั่วโมงที่ผ่านมา การคูณเศษส่วน การหารเศษส่วนนะครับ ก็จะมาอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหารวมไปด้วยนะครับมาดูวันนี้ครับ นะ ทบทวนนิดนึง จะทบทวนดีไหมเนี่ยทบทวนสักข้อหนึ่งแล้วกัน ข้อที่ผิดนะครับ เอาข้อไหนให้เลย ข้อไหน ข้อที่7แล้วกันนะครับนะดูข้อที่7ครับ ทุกคนเลยนะครับคนที่ถูกเนี่ยไม่รู้อ่ะ8เศษ3ส่วน4ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ8เศษ3ส่วน4หารด้วย4เศษ1ส่วน6นะครับ แบบนี้หนูต้องทำมันเป็นเศษเกินกับเศษเกิน หนูต้องทำให้เป็น ไม่ใช่ มันเป็นจำนวนคละหนูต้องทำให้เป็นเศษเกินทั้งสองจำนวนเลยนะครับ ก็ใช้วิธีการคูณนะครับ8คูณ4นะครับ ในวงเล็บบวกด้วย3ทั้งหมดส่วนด้วย4ครับ เครื่องหมายหารยังคงเดิมไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะ4คูณกับ6ครับวงเล็บไว้แล้วบวกกับ1ครับทั้งหมดส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ ส่วนด้วย6ครับมันก็จะได้เท่ากับ8 4เท่าไหร่ครับ8 4 32บวก3เป็น35ส่วน4ใช่ไหม ถ้าคุณตาคิดเลขผิดนักเรียนดูตามแล้วนะว่าของหนูถ้าที่หนูถูกอ่ะ เหมือนใบเตยเลขเงี้ยถูกเงี้ยคุณตาคิดถูกไหมดูตามด้วยนะครับ เครื่องหมายหารยังคงเดิมไว้ก่อนครับ6 4 24ครับบวก1เป็น25ครับส่วน6ครับ ทีนี้กลับเครื่องกลับเศษเป็นส่วนครับเปลี่ยนหารเป็นคูณ35ตัวตั้งยังคงเดิม หารด้วย4เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน25ใช้แม่อะไรตัดดี หนูใช้แม่อะไรตัด
ใช้แม่ห้าครับ
แม่5แม่5 5อะไรได้25 5 5 25 5 7
5 5 25
5 6 30 5 7 35ตัดได้อีกไหมแม่2ได้ไหม2
5 7 35 5 7 35
2เป็น4 2 3 เป็น
ตัดได้อีกครับแม่สอง
เราก็จะได้เท่ากับ7คูณกับ3ทั้งหมดส่วนด้วย2คูณกับ5คำตอบข้อนี้ก็จะได้เท่ากับส่วนด้วย10 7 3 21ครับมันมีห้อง2อ่ะมันเอาส่วน ตอบเศษ10ส่วน21ได้ไงครูก็งงว่ามันไปกลับกันได้ไงมันเป็นอะไรครับมันเป็นเศษเกินก็ทำให้เป็นจำนวนคะ10 1เป็น10 10 2เป็น20เศษ1ส่วน10แบบนี้นั่นเองนะโอเคข้อนี้ง่ายนะข้อนี้ถือว่าง่ายประมาณนี้ นะครับประมาณนี้มีข้อไหนอีก ไม่มีแล้วค่ะครู มีข้อไหนอีกไหมครับ ข้อที่8อ่ะข้อที่8ข้อ8มีผิดเหมือนกันนะ ข้อที่8แบบนี้ครับนักเรียนดูตามด้วยทำเหมือนเดิมครับครูตั๊กทำยกโจทย์มา3เศษ1ส่วน9หารด้วย2เศษ4ส่วน5นะครับ ก็ ง่ายๆครับก็ทำเหมือนเดิมมาแหละนะเหมือนเดิม3คูณกับ9บวกด้วย1ส่วนด้วย9หารคงเดิมครับ2คูณ5บวก4ส่วนด้วย5ครับมันก็จะได้เท่ากับ9 3 27เป็น28ส่วน9ครับถูกไหมครูตั๊กพูดถูกไหมเนี่ยถ้าผิดแย้งเลยนะถ้าผิดแย้งเลยนะ5 2เป็น10เป็น14ครับ14ส่วน5ครับ กลับเศษเป็นส่วนครับตัวตั้งคงเดิมครับ28ส่วน9คูณเป็น5ครับส่วน14ครับตัดได้ไหมตัดได้ครับ14 1เป็น14 14 2เป็น28ครับ ก็จะได้เท่ากับ2คูณกับ5ส่วน9 9คูณ1ก็คือ9นะ5 2 10ก็จะได้เท่ากับเศษ10ส่วน9ทำเป็นจำนวนค้าก็จะได้1เศษ1ส่วน9ครับข้อนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะใครที่ผิดไม่รู้ว่าผิดเพราะอะไร <laughs> โอเคไปต่อเลยวันนี้มาดูเรื่องของโจทย์ปัญหาครับจงพิจารณาโจทย์ปัญหาต่อไปนี้ครับ นะครูยกโจทย์มา สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำครับมัน เมื่อมันมีโจทย์ปัญหาแล้วนักเรียนจะต้องรู้วิธีการคิดสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ เราจะเขียนวิธีคิดในรูปแบบของ bar model นะครับ เอาทำไมเขียนผิดวะ ในรูปของแบบของ bar model bar model คืออะไรครูก็นี่แหละนี่ เป็นแท่งนี่แหละเปรียบเทียบกันนะครับนะแท่งเปรียบเทียบนี่แหละนะเรามองภาพจากรูปแบบแท่งแบบนี้เขาเรียกว่า bar model ครับแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์มาดูครับ แม่ครับแม่ใครอ่ะแม่นี่แหละแม่ไปซื้อพริกครับ เศษ1/4กิโลกรัมแปลว่ามันถึง1กิโลกรัมหรือยังยังครับซื้อมาแค่เศษ1/4ซึ่ง ซื้อน้อยกว่าพริกชี้ฟ้าอ๋อแม่ซื้อพริกขี้หนูก่อนนะพริกขี้หนูเนี่ยเศษ1/4กิโลกรัม ซื้อพริกชี้ฟ้า3เศษ3/10กิโลกรัมทีนี้เขาถามว่าแม่เนี่ยซื้อพริกชี้ฟ้าเนี่ยกี่กิโลกรัมสิ่งที่โจทย์เขาถามคืออะไรครับ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรครับเอาตอบหน่อยเร็ว โจทย์เขาถามหาอะไรฮะ โจทย์ถามหาอะไรครับ
แม่ซื้อพริกชี้ฟ้ากี่กิโลกรัมครับ
กี่กิโลกรัม
ใช่ แม่ถาม สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแม่เนี่ยไปซื้อครับ พริก ชี้ฟ้าครับกี่กิโลครับ นะ กี่ กิโลกรัมครับนี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการหาว่าต้องการอยากทราบว่าแม่เนี่ยตกลงแม่ซื้อพริกชี้ฟ้ากี่กิโลนะครับเนาะสิ่งที่โจทย์ให้มามีอะไรครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือแม่เนี่ยไปซื้อพริกอะไรครับ
แม่ซื้อพริกขี้หนู
แม่ซื้อพริกขี้หนู
พริกขี้หนูแหละซื้อมาแล้วกี่กิโลนะ
เศษ1/4กิโล
เศษ1 กิโลกรัมครับ
ส่วน 4 กิโลกรัม
นี่คือสิ่งที่โจทย์เขาให้มานะครับนะจริง ก็มาดูวิธีคิดครับ ครูตั๊กเขียนในรูปแบบของ bar model ให้ดูอย่างนี้แม่ซื้อพริกขี้หนูตัวนี้ครับซื้อพริกขี้หนูครับ นะซื้อมาแล้วเนี่ยก็คือเศษ1/4กิโลกรัมครับสามารถเขียนในรูปแบบแท่งก็คือจากนี้ถึงเนี่ยคือเศษ1/4ครับทีนี้ เขาบอกว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาอีกหนึ่งอย่างก็คือ แม่ซื้อพริกชี้ฟ้าเนี่ยน้อยกว่า น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ครับ น้อยกว่าอยู่เศษ3/10ครับ
ส่วน10กิโล
แม่ซื้อพริกขี้หนูเศษ1/4กิโลกรัมซื้อพริกชี้ฟ้าเนี่ย ซึ่งน้อยกว่าพริกชี้ฟ้าเขาบอกว่าซึ่งน้อยกว่าพริกชี้ฟ้าแปลว่าพริกขี้หนูต้องน้อยกว่าใช่หรือไม่ ก็แม่บอกว่าอะไรนะแม่ซื้อพริกขี้หนูแค่เนี้ย มันน้อยกว่าพริกชี้ฟ้า แปลว่าพริกชี้ฟ้าต้องมากกว่าเห็นไหมดูจากแท่งครับดูจากแท่งพริกชี้ฟ้าเนี่ยต้องมากกว่า พริกขี้หนู นะครับพริกขี้หนูเนี่ย1เศษ1/4ครับพริกชี้ฟ้าเนี่ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่มากกว่าพริกขี้หนูอยู่จากตรงเนี้ยจากตรงเส้นปะสีแดงๆไปถึงตรงเนี้ยนะครับก็คือมากกว่าอยู่เศษ3/10นะครับสามารถเขียนประโยครูปแบบประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือยังไงครับ เขียนได้แบบไหนครับ เอาไปทำอะไรดีข้อนี้
เอาไป
บวกค่ะ
บวกครับ
เอาไปบวกครับนะเอาไปบวก ก็จะได้เท่ากับ เศษ1ส่วน4บวกด้วยเศษเท่าไหร่ครับ3ส่วนด้วย 10
ส่วน
3 ส่วน 10
นี่คือประโยคสัญลักษณ์นะครับเนาะประโยคสัญลักษณ์ นะไปดูวิธีการหาครับประโยคสัญลักษณ์ก็จะหาได้แบบนี้ วิธีทำครับแม่ซื้อพริกขี้หนูนะครับเศษ1ส่วน4กิโลกรัม ซึ่งน้อยกว่าพริกชี้ฟ้าอยู่เศษ3ส่วน10กิโลกรัมแม่ซื้อพริกชี้ฟ้าเนี่ย เท่ากับก็เอาไปบวกกันครับบวกก็เอามาคูณครับนะ
จุ่มโอนาไดโอ
การบว กเศษส่วน ใครร้องเพลงวะ ใครร้องเพลงอ่ะ ใครร้องเพลง เอาไปบวกทำยังไง ก็ การบวกกับการลบนะครับต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อนนะครับนะครูก็ใช้รูปแบบการ คูณอาจจะคูณไขว้ก็ได้หรือว่า ทำตารางสูตรคูณก็ได้นะครับให้ผลคูณตัวส่วนด้านล่างมันเท่ากันครูเอาเศษ1ส่วน4ไปคูณกับ5คูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้เท่ากับ20ส่วนเศษ3ส่วน10ก็เอาไปคูณ2ก็ส่วนก็จะเป็น20เหมือนกันนะครับส่วนเท่ากันแล้วก็บวกด้านบนนะครับก็จะได้เท่ากับเศษ5ส่วน20บวกกับเศษ6ส่วน20บวกกันแล้วก็จะเป็นเศษ11ส่วน20แปลว่าแม่เนี่ยซื้อพริกชี้ฟ้านะครับ อยู่ที่เศษ11ส่วน20กิโลกรัมข้อนี้ก็ตอบแม่ซื้อพริกชี้ฟ้านะครับ เศษ11ส่วน20แค่นี้เองง่ายๆนะครับรูปแบบการทำเดี๋ยวเราทำแบบนี้เลยนะครับนะ อันนี้อีกโจทย์ปัญหาหนึ่งข้อ เรื่องของเชือกครับ เชือกยาว4เมตรครับตัดออกเป็นเส้นการตัดออกเป็นเส้นเส้นเส้นเนี่ยยาวเส้นละเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2เมตรเนี่ยจะได้เชือกทั้งหมดกี่เส้นข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์เขียนได้แบบไหนครับรูปแบบของ bar model เขียนแบบนี้ครับ bar model เขียนแบบนี้เลยนะครับ เชือกตัวนี้มันยาวไปจากเนี่ยมันถึงเนี่ยนะครับ4เมตรครับ แต่จะตัดแบ่งออกเนี่ยจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับจากตรงนี้มาถึงตรงนี้คือเศษ1ส่วน2เมตรอยากรู้ว่ามันจะได้ทั้งหมดกี่เส้นครับ ก็ลองตัดเลยดึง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 ตัดเนี่ยตัดได้ทั้งหมดกี่เส้นนะครับ หรือคิดแบบง่ายๆครับเชือก4เมตร จากตรงนี้ถึงตรงนี้1เมตรเนี่ย นะครับ1เมตรคือ1นะครับ ถ้าเศษ1ส่วน2คือครึ่งครับแปลว่าถ้า1เมตรมันได้สองท่อนใช่หรือไม่ถ้า4เมตรจะเป็นกี่ท่อนทีนี้ ไม่รู้ค่ะครู
8 ท่อนค่ะ
เอาเขียนเป็นประโยคเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์
8 ท่อนครับ
มีเพื่อนตอบมาก็คือกี่ท่อนนะครับ
8ท่อนครับ
8ท่อน
8 ค่ะ
อันนี้ยังไม่รู้ว่ามันถูกหรือไม่ถูกนะนักเรียนดูอย่างนี้ครับทีนี้นักเรียนดูอย่างนี้ครับ ในโจทย์ปัญหาข้อนี้นักเรียนคิดว่าเป็นโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหรือหารครับ
หารครับ
คำว่าตัดครับตัดหรืออีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าแบ่งอะไรครับนะตัดออกเป็นส่วนส่วนส่วนเขาเรียกว่าอีกแบบหนึ่งก็คือการแบ่งนั่นเองการแบ่งก็คือการหารสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ4หารด้วย เศษ1ส่วน2ครับโอ้ยง่ายๆเลย4หารด้วยเศษ1ส่วน2นะยกโจทย์ออกมาวิธีทำครับ เชือกยาว เท่าไหร่ครับ4เมตร
4 เมตร
ตัดอะไรครับ ตัดออกเป็นท่อน
ตัดออกเป็น ยาว
ยาวเศษ1 ส่วน2เมตรครับเศษ1ส่วน2เมตรก็คือครึ่งหนึ่งของเมตรก็คือน่าจะ50เซนนั่นแหละนะพูดง่ายๆ50เซนติเมตร
ละ
จะได้เชือก
ได้เชือก เส้น
ทั้งหมด ก็ได้เท่ากับ4หารด้วยเศษ1ส่วน2ก็จะได้เท่ากับ4คูณเปลี่ยนเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษก็จะเป็นส่วน1ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ4 2เป็น8ส่วน1ก็ตอบ8ครับ ข้อนี้ตอบ
ตอบเป็น 8
ใช่ตอบ8ถูกต้องเห็นไหมเพื่อนตอบเมื่อกี้คือ8ถูกต้องเลยข้อนี้ก็ตอบครับ จะได้เชือก กี่ท่อนครับ
ทั้งหมด
ทั้งหมด8ท่อนครับ
8
แค่นี้เองนะง่ายเนาะโอเคพร้อมที่จะทำหรือยัง พร้อมที่จะทำแล้วมาลองทำกันครับ
พร้อมแล้วครับ
มาดูในโจทย์ปัญหาในแบบฝึกหัดที่ 1.19 ครับ นะจุด 1.19 ครับ กลอยเป็นใครเนาะกลอยเป็นชื่อคนครับ นะกลอยเป็นชื่อคนครับ เอามาดูกลอยครับ กลอยนะครับ ทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ใช้เวลาเศษ2ส่วน3ชั่วโมงครับ กลอยใช้เวลาทำการบ้าน วิชาคณิตศาสตร์เศษ2ส่วน3ชั่วโมงครับและวิชาวิทยาศาสตร์ใช้เวลาไป1เศษ1ส่วน4ชั่วโมงครับอุ้ยทำไมครูทำไมเขาให้เป็นเศษส่วนมาทำไมไม่ให้เป็น1ชั่วโมงครึ่งอะไรนะครับนะมันเป็นโจทย์ปัญหานะครับมันเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเศษส่วนครับ สิ่งที่เขาถามครับกลอยทำการบ้านทั้งสองวิชาใช้เวลากี่ชั่วโมงทั้งสองวิชาก็จะมีวิชาที่1คณิตศาสตร์วิชาที่2วิทยาศาสตร์ ทั้งสองวิชาเนี่ยใช้เวลารวมกันกี่ชั่วโมงแปลว่าข้อนี้เป็นอะไรครับ
บวก
เป็นบวกครับไม่ใช่คูณครับ เป็นบวกครับ วิธีคิดครับใช้รูปแบบ bar model ครับนักเรียนวาดรูปขีดเส้นได้เลยครับเป็นแบบแท่งครับ ครูตั๊กเป็นแท่งมาแล้วนะ วาดแท่ง มาดูแท่งเราจะใช้แท่งกี่แท่งดี แท่งตัวนี้ครูตั๊กวาดมาก็คืออันนี้คือ จากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ นะครับ ทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยคือเวลารวม ทั้งสองวิชานะครับ คือรวมแล้วได้สองวิชาคือได้เท่านี้ปรินครับอย่าเพิ่งหลับครับปรินไม่ทำงานนะครับ อ้าวยังไม่รู้อีกว่าครูให้ทำอะไรเนี่ยมันจะไม่มีงานส่งเพราะอย่างนี้นะครับ รวมแล้วได้สองวิชาครับจากสิ้นจากต้นแท่งตรงนี้ ถึงปลายแท่งนี้คือรวมแล้วสองวิชา นะครับเอามาดูวิชาแรกครับ วิชาแรกครับ สมมติว่าเส้นมันตรงกัน เอามาขีดให้ตรง วิชาแรกฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นวิชาคณิตครับ คณิตเนี่ยเขาให้มาก็คือเศษ2/3ชั่วโมงก็คือชม ส่วนฝั่งนี้คือวิชาอะไรครับ วิชาวิทย์ครับ มองเห็นไหมเนี่ย กี่ชั่วโมงไม่รู้ครับเพราะเรายังไม่รู้เราอยากรู้ครับ เอ้ยไม่ใช่วิทย์เขาให้มาแล้วเนี่ยโอ้ครูก็มั่ว วิทย์ก็ให้มาแล้วครับวิทย์ก็ให้มา1เศษ1ส่วน4ครับ ชั่วโมงครับ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้ครับ ประโยคสัญลักษณ์ครับ ได้ยังไงข้อนี้ครูบอกไปแล้วคือการบวก ก็แปลว่านำวิชาคณิตบวกกับวิชาวิทย์ก็จะได้วิชาทั้งสองที่กลอยทำการบ้านรวมกันแล้วกี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับเนาะก็จะเป็นเศษ2ส่วนด้วยส่วน3บวกกับ1เศษ1ส่วน4ครับ นี่คือประโยคสัญลักษณ์ครับ เขียนตามนะครับแบบนี้เลยนะครับ นะ แบบนี้เลย ต่อไปไปดูวิธีทำครับ วิธีทำครับ เหลือกี่นาที ได้ประมาณสัก2ข้อเลย วิธีทำครับ กลอยครับ ทำการบ้าน วิชา คณิตศาสตร์ครับ กี่ชั่วโมงครับ ก็คือเศษ2ส่วน3ชั่วโมงครับ นะ ประมาณเศษ2ส่วน3ชั่วโมง ต่อไป วิชา วิทยาศาสตร์ ใช้เวลา เขียนใช้เวลาแล้วนะ1เศษ1ส่วน4ชั่วโมงครับ1เศษ4ชั่วโมงครับ อะไรต่อทีนี้ ดังนั้น คอยทำการบ้าน2วิชา คอยทำการบ้าน ทั้ง2วิชา ทั้ง2วิชาก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอามาบวกเนาะมันก็จะได้เท่ากับเศษ2ส่วน3บวกด้วย1เศษ1ส่วน4มันก็จะได้เท่ากับ เอาเหลืออีก10นาทีจะได้เท่ากับ มันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ การบวกครับ ทำยังไงการบวกทำยังไงเอ่ยเราเจอแบบนี้เราทำยังไง
เปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินครับ
เปลี่ยนจากจำนวนคล้ายเป็นเศษเกินก็จะได้เท่ากับ เศษ2ส่วน3บวกคงไว้ จำนวนค่าก็คือ1คูณ4ใช่ไหม บวก1ทั้งหมดส่วนด้วย4ใช่หรือไม่ ไปเร็วนิดนึง ก็จะได้เท่ากับ2ส่วน3บวก4 1เป็น4เป็น5เป็น5ส่วน4ส่วนมันไม่เท่ากันอ่ะทำไงทีนี้
แล้วก็ทำส่วนให้มันเท่ากันไปคูณ
ทำส่วนให้มันเท่ากันด้วยเอาอะไรครับ
เอา3ไปคูณ4
ในวิธีการคูณไขว้เลย 3คูณ4คูณทั้งเศษและส่วน5คูณ4คูณ3คูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้เท่ากับ2
เอา 4 ไปคูณ 3
4เป็น8ครับ3 4 12ครับส่วน12บวกด้วย5 3 15ครับ4 3 12ครับส่วนเท่ากันแล้ว ทำไงต่ออุ้ย บรรทัดไม่พอ
บวกกันเลยครับ
บวกกันได้เลยส่วนเท่ากันแล้ว บวกกันได้ลบกันได้เลยนะครับถ้าส่วนมันเท่ากันกรณีที่มันเป็น บวกกับลบนะ ส่วนคูณกับหารอีกแบบหนึ่งนะครับ8บวก15เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น23เนาะ23ส่วน12ครับ ก็ทำให้เป็นจำนวนครั้งก็จะเป็น12 1 12 12 2 24ก็ได้เท่าไหร่2 1เป็น12ลบแล้วเหลือ11ครับส่วน12ข้อนี้ตอบครับ เขียนยังไงก็ได้ให้พอนะครับ พลอย ทำการบ้าน2วิชา ทำการบ้าน2วิชา ใช้เวลา1เศษ11ส่วน12ชั่วโมงนะครับนะโอเคเสร็จแล้ว เสร็จ นะครับตอบตรงที่ว่างๆก็ได้นะครับตอบตรงที่ว่างๆก็ได้นะ ประมาณนี้ทันไหม ทันไหมครับ ไม่ทันค่ะครู
ไม่ทันค่ะ ไม่ทันค่ะ
ใครไม่ทันนะ
ไม่ทันครับ
ใบเตยเหรอ
ไม่ทัน ใช่ค่ะ ไม่ทันค่ะ เขียนไม่ทันค่ะ
ดูให้ดู ให้ดูกันครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะ สิ่งที่เรียนจะต้องทำเพิ่มขึ้นมาจากการทำ แก้โจทย์ปัญหานั่นก็คือในเรื่องของใส่วิธีคิดนะครับโดยใช้ในรูปแบบของบาร์โมเดลนั่นก็คือการเขียน เปรียบเทียบรูปแบบเป็นรูปแท่งนั่นเองนะ ง่ายๆประมาณนี้ ประมาณนี้ L ทันไหม L
ไม่ครับ
ไม่ทันหรือไม่ได้เขียนครับ <laughs> ไม่ทันหรือหนูไม่เขียนครับ นะ
ทำอยู่ครับ
เอาเร็วครับให้เวลา เห็นแวบๆมีใครเข้ามาอีก มีกิติพงษ์เข้ามาแล้ว จริญญพรมายังเอกสิทธิ์มายังศิลวิทย์มายัง แสนสุขมายัง
เอกสิทธิ์มาแล้ว
ชิดสนุพงษ์มายัง อัศเดชมายังเกปทุมมาพานุดลเห็นพานุดลมาอยู่แบบๆนี้ พานุดลมายังครับ
มาครับ
มาทำไมพานุดลไม่ส่งงานครูตั๊กมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ เกปทุมมามายังเกปทุมมา ใครมีปัญหานะครับมีปัญหา อะไรนะครับให้ปรึกษาด่วนเลย ให้ดูไหมให้ดูเต็มๆดูเต็ม เอา เสร็จยังเสร็จยัง ต่อไปไปดูข้อที่2ครับทีนี้ ไม่รอแล้ว คุณก็ไปทำเองนะครับ ข้อที่2เนี่ยจะให้เป็นการบ้านแล้วกันแต่เดี๋ยวจะให้วิธีคิดไปก่อนให้นักเรียนไปทำดูข้อที่2ครับ ลุงครับพูดถึงลุงครับลุงไหนไม่รู้อะแต่บอกลุงครับ ลุงมีที่ดินครับ2 เศษ 7 ส่วน 8ไร่ครับ ลุงมีที่ดินแปลว่าที่ดินทั้งหมดของลุงเนี่ยคือ2 เศษ 7 ส่วน 8ไร่ ปลูกมะนาวครับ เศษ19 ส่วน 20ไร่ ปลูกมะนาวมาแล้ว
อย่าบอก
ในไร่ในที่ดินของลุงทั้งหมดเนี่ยปลูกมะนาวไปด้วย
อย่าบอกนะ
เศษ19ใครเปิดไมค์อ่ะ
ไว้
หมุนแบบต้องหมดตั้งนานแบบ ไร
เดี๋ยวนะดูก่อนณัฐวีครับผม ณัฐวีมีปัญหาตอนนี้ก็คือเปิดไมค์ทิ้งไว้นะครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ มาดูครับลุงมีที่ดิน2 เศษ 7 ส่วน 8ไร่ปลูกมะนาวไปเศษ19 ส่วน 20ไร่นะครับ ที่ดินที่เหลือครับดินที่เหลือเนี่ยเอาไปปลูกมะม่วงครับ คำถามถามว่าลุงปลูกมะม่วงกี่ไร่ครับ เอามาดูว่าใช้รูปแบบบาร์โมเดลแบบไหน ครูตั๊กขีดกัน ครูตั๊กขีดแล้ว สมมติว่ามันตรงแล้วกันนะ แต่นักเรียนขีดต้องนักเรียน
ขีดตามครูเลย
ต้องขีดให้มันตรงนะว่าไงครับพิชยา
ขีดตามครูเลยใช่ไหมคะ
ฮะ
ขีดตามครูเลยใช่ไหมคะ
ครับอันนี้คือครูขีดให้ดูแต่หนูต้องไปแสดงวิธีทำเองเนาะโอเค เร็วเดี๋ยวหมดเวลาเหลืออีก3 นาที นี่คือ ไร่ทั้งหมดครับ ไม่ใช่ที่ดินทั้งหมดของลุงครับ จากตรงนี้ ถึงตรงนี้ คือ ที่ดิน ของลุงเราอะนะครับที่ไม่ไปสักทีนะครับ ของลุง2 เศษ 7 ส่วน 8ไร่ครับคือที่ดินทั้งหมดของลุงเลยนะเนี่ยที่ลุงยังอยู่เนี่ยนะที่ลุงเราเนี่ย ทีนี้ ปลูกอะไรครับ ปลูกมะนาวครับเขาให้มาแล้ว เอาลบก่อน ปลูกมะนาวฝั่งนี้ครับครูใช้เป็นสีเขียวแล้วกัน ปลูกมะนาวครับ เศษ19ส่วน20ไร่ครับ แปลว่าฝั่งนี้ต้องปลูกอะไรครับ เขาบอกว่าลุงจะต้องปลูกอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือปลูกมะนาว อย่างที่สองคือปลูกมะ
มะม่วงครับ
ม่วง
มะม่วงครับ
ฝั่งนี้ก็คือปลูกลุงต้องปลูกมะม่วงแน่นอน คือในสวนลุงอ่ะมีอยู่สองอย่าง ปลูกเท่าไหร่ยังไม่รู้ครับ แต่ที่ดินทั้งหมดของลุงที่เขาให้มา2เศษ7ส่วน8นะครับ กับมะนาวต้องเอาไปใช้อะไรครับ ข้อนี้ใช้วิธีการ
ลบ
อะไรครับ ประโยคสัญลักษณ์
ลบมาก
ใช้วิธีการอะไรครับ
ลบ ไม่
ใช้วิธีการลบครับ นำที่ดินทั้งหมดของลุงเนี่ยลบสวนมะนาวออกไปก็จะเหลือสวนมะม่วงไง เพราะที่ดินของลุงทั้งหมดเนี่ยปลูกอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือมะนาว อย่างที่สองคือมะม่วง มะม่วงไม่รู้เท่าไหร่ แต่มะนาวเขาให้มาแล้วคือเศษ19ส่วน20ครับ ก็จะได้เท่ากับ2เศษ7ส่วน8ลบด้วย เศษ19ส่วน20นี่คือประโยคสัญลักษณ์ วิธีทำนักเรียนไปทำเองนะครับ ทีนี้ นี่คืองานที่นักเรียนจะต้องส่งครูตั๊กนะ ทำวิธีทำถ่ายรูปส่งแค่หน้านี้หน้าเดียวนะครับ ข้อที่สองข้อเดียว เนาะ มีใครไม่เข้าใจไหม จะหมดเวลาแล้วจ้าจะตัดแล้ว ข้อนี้คือการบ้านนะครับนะ ข้อนี้คือการบ้านนะ ข้อเดียวเลยนะครับครูทำวิธีคิดให้แล้วนักเรียนก็ไปแก้โจทย์ปัญหาแค่นั้นเองข้างล่างง่ายๆเนาะ ข้อเดียวถ่ายรูปหน้านี้ส่งมาแค่นั้นเนาะ ประมาณนี้ครับ มีใครจะสอบถามอะไรไหมครับ